สวัสดีครับ ผม prakarn นะครับ ที่ปรึกษาการขายของบริษัทสยามนิสสันเซลล์สาขาหนองแขมนะครับ วันนี้ครับผมก็จะพามาดูนะครับ นิสสัน นาวาร่าตัว Black Edition นะครับ ราคาอยู่ที่ 849,000 บาทนะครับ ซึ่งก่อนที่จะมาเป็น Black Edition นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น E Auto นะครับ ราคาอยู่ที่ 815,000 บาทนะครับ ส่วนต่าง 34,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าราคาที่เพิ่มมา 34,000 บาทเนี่ยเขาตกแต่งอะไรเพิ่มให้เรามาบ้าง จุดแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหน้ากาก interlock นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ของตัว E เนี่ยมันจะเป็นแบบโครเมียมนะครับ ในส่วนของ Black Edition เนี่ยเขาจะเป็นแบบดำด้านเนอะก็คือทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตนะครับ ดูดุดันมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็แนว off นะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมีในส่วนของสติกเกอร์นะครับ Black Edition ติดมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของด้านหน้าเนอะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของด้านข้างนะครับ ด้านข้างจุดที่เปลี่ยนแปลงจุดที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดคิวซุ้มล้อนะครับ อันนี้ก็คือติดเพิ่มมาให้เลยทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ ก็รถก็ดูเป็นแนวแบบ off แนวแบบออฟรถมากขึ้นเนอะอันนี้ แล้วก็จุดที่3เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวแม็กนะครับ ซึ่งแม็กเนี่ยของตัว E เนี่ยจะเป็นแบบขนาด 17 สีตะกั่วนะครับ แต่ในส่วนของ Black Edition เนี่ยเปลี่ยนเป็นขอบ 18 ให้นะ แล้วก็เป็นสีดำนะครับ ซึ่งรวมไปถึงยางอะไหล่ด้วยเหมือนกัน ชุดนี้ก็คือยางอะไหล่ก็เป็นแบบนี้เลย ขอบ 18 แม็กสีดำเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้นะครับยังให้ขนาดของแม็กเนี่ย 18 เนี่ยทำให้ตัวรถเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับรู้สึกว่าสูงเพิ่มขึ้นประมาณ 25 มิลนะจุดต่อไปก็เป็นส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ของเดิมเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ แต่ว่าในส่วนของ Black Edition เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ แต่พอดีว่าคันนี้เป็นสีดำเงา เป็นสีดำมาแล้ว ดังนั้นสีกระจกอันเนี้ยมันก็เลยแบบดูไม่แตกต่างนะ แต่ว่าในส่วนของตัวสีแดงกระจกก็จะเป็นสีดำหรือตัวสีขาวเนี่ยกระจกด้านข้างก็เป็นสีดำเหมือนกัน แล้วก็ที่จับมือเปิดก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสีดำเงาเหมือนกัน ก็เป็นสีดำเงาเหมือนกันนะ จุดต่อไปก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับ ซึ่งตัว E ตัวเก่าเนี่ยจะเป็นแบบเสาสั้นนะ ตัวนี้ก็เพิ่มความเท่มากขึ้นให้เป็นตัวเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับ ผมให้ดูในส่วนของด้านข้างนะครับ จะเป็นสติกเกอร์ ลายในส่วนของ Black Edition นะแต่ก็เป็นลายเฉพาะของเขานะครับ อันนี้คือในส่วนของด้านข้าง นะครับ อันนี้ก็มาถึงด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยจุดที่เปลี่ยนจุดต่อไปที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือเป็นยังเป็นในส่วนของกันชนท้ายนะครับกันชนท้าย ของตัวเดิมนะครับ จะเป็น สีโครเมียมนะครับ อันนี้ Black Edition เนี่ยจะให้มาเป็นสีดำนะครับ นี่คือด้านข้างนะครับ คือตัวรถโดยรวม จุดที่เปลี่ยนแปลงก็จะมีอยู่ประมาณ4 5 5 6จุดประมาณนี้นะครับ ในราคา 34,000 บาท ผมมองว่าแค่ล้อแม็กขนาด 18 เนี่ยผมว่าก็คุ้มแล้วครับ ยิ่งคิดชุดคิวซุ้มล้อเนี่ยก็หลายตังค์อยู่เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจ นะ ในตัวของ Navara Black Edition นะครับ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือสอบถามในส่วนของโปรโมชั่น ก็ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวผมยินดีคำแนะนำนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ